เฮ้อโอ้โหน่าจะว่าไปก็หลอกกันนั่นเอง <laughs> เอาละครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พ่อแม่พ่อปู่พ่อย่าพ่อตาพ่อยาย แม่ลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการอ่าเป็นการหาเงินในช่วงนี้เนาะนะครับ เป็นการแนะนำไม่เฉยนะสำหรับใครที่ต้องการจะ live stream ใน Facebook ขายของนะ ช่วงนี้ก็เห็นกันเยอะใช่ไหมครับว่า live stream กันนะครับ ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้า หรือว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ขายของเล่นก็ได้นะครับ ใครที่อยากจะมีอ่าหน้าร้านในออนไลน์เป็นของตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า นะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการ อ่า live stream นะครับ อันดับแรกเลยเนาะ อันดับแรกก็เปิด Facebook ของเรามาก่อนนะครับ ในโทรศัพท์เนาะที่ผมเปิดหน้าจอ Facebook ผมมาแล้ว อันดับแรกนะครับ คุณผู้ชมต้องเลือกก่อนว่าจะไลฟ์ใน Facebook ของตนเอง หรือว่าจะสร้างเพจขึ้นมานะครับ การที่เราไลฟ์ใน Facebook ของตัวเองเนี่ยมีข้อเสียหรือว่ามีข้อดีต่างจากการที่ไลฟ์ในในเพจอย่างไรนะครับ การที่ไลฟ์ในเพจเนี่ยจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้ามากกว่านะครับ แต่ถ้าไลฟ์ใน ของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นกันเองมากกว่า โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปดูในกรณีของเพจก่อน อ่ะ ก็อันดับแรกนะครับ เปิดหน้า Facebook ขึ้นมานะครับ ถ้าใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ อัปเดตนะครับ ไปดูที่สามขีดนะครับ ข้างบนตรงนี้เนาะ กดคลิกเข้าไปนะครับ นี่ตรงนี้ชึบ อ่า มันจะมีเพจที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ผมสร้างขึ้นมาสองเพจเนาะ cdagain กับ ซี ดี Game เนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเนาะ อันนี้ผมจะสอนตั้งแต่ยังไม่มีนะครับ สร้างเพจสร้างยังไงนะครับ กดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีเขียนคำว่า เพจนะครับ นี่เพจ อ่า เพจ นะครับ เป็นรูปธงสีส้ม กดเข้าไป นี่เลย วิธีการสร้างนะครับ ข้างบนจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ และเขียนว่า create ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาไทยน่าจะเป็นว่าคำว่าสร้างนะครับ กดคลิกเข้าไป ปึ๊บ เอาใหม่เนาะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บนซ้ายเนี่ย create คลิกเข้าไป มันจะมีเขียนว่า create your page นะครับ อ่า วิธีการสร้างเพจนะครับ กด get start ตั้งชื่อเพจว่าอะไร ก็อันนี้จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณผู้ชม ขายหรือว่าสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการจะนำเสนอให้กับลูกค้านะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะขายเสื้อผ้าของเรานะครับ เสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้ามือสองหรือเปล่า หรือว่าเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งก็ ใส่รายละเอียดลงไปทำให้แบบว่าถ้าเรายิ่งใส่รายละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย จะทำให้ลูกค้าหรือว่าจุด เขาเรียกนะจุดมุ่งหมายเขาเรียกนะลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ย เขาเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เสื้อผ้า มือสอง ราคาถูก อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกให้แบบให้ข้อมูลให้ให้รายละเอียดได้อย่างครบถ้วนนะครับ ก็กด next นะครับ อันนี้เนาะเขาบอกว่า category based describe this page นะก็คือการใส่หัวข้อนะครับในการอธิบายตัวเพจของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็เกี่ยวกับ clothing ไหมเกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับอะไรก็ลองใส่ไปดูนะครับ อันนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษเนาะมี product อ่า clothing shopping เนี่ยเกือบเกือบหมดเลยเนี่ยที่เขาแนะนำมานะครับ อ่าผมกด next นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกด next เนาะต่อไปนะครับ พอต่อไปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าให้ใส่ที่อยู่นะครับ หรือว่าใส่เมืองของเรานะผมก็ใส่เป็น Bangkok แล้วกันเนาะ Bangkok Thailand ไม่ต้อง หรือว่าถ้าใครไม่อยากใส่ที่อยู่ก็เขียนก็ติ๊กข้างล่างนะครับ I don't want to add an address นะครับ next Do you have a website for เสื้อผ้ามือสองราคาถูกไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ หรือว่าถ้าคุณมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถใส่เว็บไซต์ลงไปได้เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ กดข้ามไปก็ได้ครับบนขวา อ่า พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมีอ่าหน้าปกเขาเรียกนะหน้าโปรไฟล์ของเราคือแบบว่าเป็นรูปที่แสดงถึงตัวตนของเรานะครับ อันนี้คือสำคัญเหมือนกันนะ ถ้าโปรไฟล์ไม่สวยเนี่ยเขาไม่ไม่เข้ามานะครับ บางคนบางคนเขาไม่เข้ามาเลยนะแบบเฮ้ยรูปอะไรเนี่ยน่าเกลียดจังหรือว่ารูปอะไรไม่สวยเลย เขาก็จะไม่เข้ามาที่เพจของเรานะครับ แล้วก็พยายามถ่ายรูปให้มันสวยๆหรือว่าถ่ายรูปให้มันดูดึงดูดลูกค้าของเรานะครับอ่าก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยละกัน skip ก่อนนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉย Public Page นะครับอ่ากดตรงข้างล่างเนาะนี่เราก็สร้างเพจของเรามาแล้วนะครับอ่าแล้วยังไงต่อนะครับ เมื่อเราสร้างเพจของเรามาเสร็จแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ไม่ใช่การสร้างเพจนะครับ จุดมุ่งหมายของเรานี่คือการไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์สดเนาะอ่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมพูดถึงกรณีของเพจก่อน กรณีของเพจนะครับ เราอยู่ในหน้าเพจแล้วเนาะนี่เลื่อนออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย มันจะมีคำว่า create post นะครับ หรือว่ากด post เนาะนี่ post ตรงนี้นะครับ ใต้โปรไฟล์เลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปอ่าเหมือนดินสอนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บ เอ้า อยู่ตรงไหนนะไลฟ์นี่ครับ go live ครับ เป็นรูปกล้องสีแดงนะ กดเข้าไปเลย อ่า นี่ครับ มันจะเป็นหน้าผมขึ้นมาเนาะอ๋อหล่อเกินนะครับ แล้วกด start live video ได้เลยนะครับ แต่การไลฟ์เนี่ยจะเป็นการที่ อ่า ถ้าไลฟ์ในเพจนะครับ เราไม่สามารถปรับให้เป็น private ได้ private คืออะไร ก็คือการที่เห็นเฉพาะตนเองได้นะครับ ถ้าไลฟ์ในเพจเนี่ย มันสามารถทำได้แค่ Public หรือว่าสาธารณะเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไลฟ์ดูนะครับ กด start live เลย สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาขายเสื้อผ้านะครับ เราก็ดึงดูดลูกค้าไปสามารถพูดไปเรื่อยๆ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ มันต้องอาศัยระยะเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อาศัยผู้คนรอบข้างในการแชร์เพจให้เรานะครับ กดไลค์ให้เราเนาะ ก็ถ้าไลฟ์เสร็จแล้วก็กด finish ด้านล่างขวาครับผม ending live แล้ว โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อ่า ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก็บไลฟ์ไว้ดูต่อ สามารถกดแชร์ได้ หรือว่าจะลบทิ้งก็สามารถกด delete ได้นะครับ ที่ด้านล่างขวาสองอันเนี้ย อ่า ผมขออนุญาต delete แล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้พูดถึงกรณีเพจนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยาก live stream ในเพจนะครับ อยาก live stream ใน Facebook ของตนเองนะครับ ทำยังไง กลับไปที่หน้า Facebook ของตัวเองครับ นี่เลย หน้า Facebook ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการไลฟ์นะครับ รู้สึกว่าไลฟ์ในเนี้ยมันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าของเพจนะครับ อันดับแรกเลยก็กดไลฟ์นะครับ ตรงนี้บนซ้ายสีแดงเนี่ยเห็นกล้องใต้หน้าผมปะสำหรับใครที่ยังหน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ ก็สามารถอัปเดตก่อนได้นะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่คล้ายกันนะครับสำหรับ iOS หรือว่า Android เนี่ยอาจจะต่างกันสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงกันเนาะกดไลฟ์นะครับนี่เหมือนเดิมเลยนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิธีการจะตั้งนะครับ เราโพสต์เนี่ย เราอยากให้เป็น Public ถูกไหมให้เป็นสาธารณะนะครับ ไม่มีใครอยากให้เป็น private เฉพาะตัวเองเห็นเฉพาะตัวเองหรอกนะครับ เราก็เห็นด้านบนซ้ายไหม to friend post นะครับ กดสามเหลี่ยมที่มันลงมาข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ อ่ากดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด public นั่นเองนะครับ กด public นะครับ public ก็คือ anyone on or off Facebook นะครับ ก็คือจะเห็นกันเกือบทั่วหน้าเลยนะครับ กดติ๊กไป แล้วจะมี friend ก็คือเพื่อน friend except ก็คือเฉพาะใครบางคนนะครับ แล้วก็จะมี เอ้ย ขอขออภัยครับ friend except คือไม่ใช่คนคนนั้นนะครับ หรือว่า specific friend ก็คือเฉพาะคนคนนั้นนะครับ only me ก็คือตัวเราเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็กด start live ได้ปกติเลยนะครับ อืม สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ผมจะมา live stream ขายเสื้อผ้านะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการ live stream ใน Facebook นะครับ วิธีการขายของง่ายๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ live stream โทรศัพท์เนาะส่วนมากนะครับ ไม่ค่อยมีคนจะ live stream ผ่านคอมเท่าไหร่นะ เพราะว่าคอมเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเว็บแคม คอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ภาพชัดขึ้นหรืออะไรเงี้ย มันจะมีลูกเล่นต้องแบบมีอุปกรณ์เยอะกว่าค่อนข้างเยอะนะครับทำโทรศัพท์สะดวกสุดแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เจอกัน